สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาด หมอวาดแห่งไพ่ แห่ง Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ในกลุ่มมิติความสัมพันธ์หญิงรักหญิง ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์สวยงามหมด เป็นองค์ประกอบทำให้โลกใบนี้ มีความหลากหลาย มีความสัมพันธ์ที่สวยงามทุกๆรูปแบบเลยค่ะนะคะ ความรักไม่มีเหตุไม่มีผล ความรู้สึกล้วนๆเลย แล้วจะเป็นยังไงในกลุ่มธาตุดินทั้งหมด กลุ่มราศีธาตุดินจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ก็คือจะมีมังกร พฤษภ และก็กันนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะพูดถึงความสัมพันธ์หญิงรักหญิงของชาวราศีมังกร ของชาวราศีพฤษภ และชาวราศีกัน ใครราศีอะไรก็ดูของตัวเอง แฟนคุณราศีอะไรก็ดูประกอบกันได้นะคะอ่ะ เรามาดูกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มธาตุดินราศีแรกที่หมอว่าจะดูคือชาวราศีมังกรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือน 5 เดือนพฤษภาคมนี้ ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ การดูดวงต้องใช้ดวงคู่วันเดือนปีเกิดคู่ เพราะฉะนั้นนะคะ หมอว่าจึงเรียนว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ และมีโอกาสที่จะเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะ หรือว่าไม่เกิดเลยก็ได้ เพราะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบองค์รวมนะจ๊ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ในกลุ่มธาตุดินความรักความสัมพันธ์ในมิติหญิงรักหญิงนะคะ สิ่งแรกเลยคุณมีความเข้าใจกันมากขึ้น มีความใจเย็นกันมากขึ้นนะคะ ด้วยสถานการณ์ต่างๆนะคะอาจจะหันมาเข้าอกเข้าใจกัน คนที่กำลังเป็นแฟนกันแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันนะคะ ของหญิงรักหญิง และก็มีมุมมองอะค่ะที่สถานการณ์ตอนนี้มันแปลกๆทำให้สองคนเนี้ยเบื่อหน่ายที่จะมานั่งทะเลาะกัน เฮ้ยจะทำยังไงดีเพื่อการหาเงินหาทองมากกว่า เราก็ซื้อเก่งนะ แต่เราก็ควรหาเก่งด้วย เรากินเก่งนะ เราก็ควรจะหาเก่งด้วย เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ชาวราศีมังกรนะคะ ในกลุ่มความรักแบบนี้จะมีเรื่องของการมีมุมมองในเรื่องของการลงทุนขนาดเล็กนะคะ เล็กๆ Delivery จัดส่งอยากจะทำอะไรร่วมกันเกิดขึ้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ มีการหยิบยืมเงินกัน มีการขอให้มาช่วยลงทุนร่วมกันก็มีโอกาสเกิดขึ้น แต่คู่นี้เป็นคู่ที่บทเข้าใจก็เข้าใจดีจนช่วงนี้มันดูดีไปหมดเลย แต่พอบททะเลาะกันจะหันหลังให้กันเลยก็คืองอนกันนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีเขาเรียกว่ามีทิฐิในตัวเองอยู่แล้ว มีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะทะเลาะกันก็คือเวลาที่ต้องทำอะไรร่วมกัน ชาวราศีมังกรและคู่รักของคุณเนี่ยจะเจอสถานการณ์สภาวะที่พอทำร่วมกันแล้วมักขัดใจกัน ตรงนี้ต้องแก้นะคะพอถ้าเกิดว่าคุณขัดใจกันเรื่องงานเนี่ยบอกได้เลย แทนที่มันจะดีๆนะ มันอาจจะมีปัญหา แย่ลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะทำอะไรร่วมกันนะคะถ้าคิดจะทำอะไรร่วมกันขอให้เขาเรียกว่าฟังกันและกันดีกว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีในเรื่องของความรักนะคะ กลุ่มชาวราศีมังกรธาตุดินเนี่ยรักอยู่แล้วแหละแต่ตอนนี้ความรักเหมือนเป็นเรื่องรองเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าจึงค่อนข้างที่จะปรึกษาหารือกันมากกว่า การปรึกษาหารือก็มีความคิดทั้งถูกใจเราเป็นผู้ฟังและก็ไม่ถูกใจผู้ฟังเหมือนกันก็ทำให้โกรธกันงอนกันทำไมไม่เชื่อฉันล่ะอะไรแบบนี้คือเป็นแนวแบบนี้ถามว่าจะมีโอกาสเลิกกันไหมหรือว่าไม่รักกันไหมจริงๆแล้วไม่หรอกค่ะแต่จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องงอนกันทะเลาะกันนะคะแล้วทำให้หันหลังไม่คุยกันเป็นวันสองวันหรือว่าไม่พูดคุยกันเลยหรือว่าทำเป็นเหินห่างทำเป็นบล็อกไลน์หรือว่าไลน์มาแล้วก็ไม่ตอบเนี่ยสถานการณ์จะอยู่แค่นี้แต่ถึงขั้นเลิกกันไหมไม่ค่ะแต่จะมีการปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันให้เคลียร์มากกว่าแล้วก็จะมีเกณฑ์เรื่องของการลงทุนร่วมกัน ตรงนี้มีโอกาสเกิดขึ้นหรือเราจะเป็นที่ปรึกษาเขาหรือแฟนคุณอะราศีอะไรอาจจะมาเป็นที่ปรึกษาคุณแต่อาจจะมีเรื่องของการเงินการทองที่อาจจะต้องช่วยเหลือกันแบบนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความรักเป็นเรื่องรองพอความรักมันเป็นเรื่องรองเนี่ยพอมันได้ทำอะไรด้วยกันเนี่ย มันทำให้ความรักที่เหมือนเฮ้ยทำอะไรกับคนรู้ใจมันน่าจะคุยกันรู้เรื่องเปล่าเลยพอยิ่งทำด้วยกันมากๆมันอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณแก้ตัวนี้ได้ ความรักก็ราบรื่นการงานก็ราบรื่นถ้าคุณแก้ในเรื่องของความคิดทัศนคติที่ไม่ตรงกันเวลาร่วมงานกันได้นะมันจะราบรื่นค่ะนะคะมีโอกาสมีเรื่องนอกใจกันไหมในกลุ่มของชาวราศีมังกรเนี่ย ในกลุ่มที่ถามว่ามีโอกาสนอกใจกันไหมไม่มีหรอกค่ะจะมีเรื่องของความใจร้อนงอนกันแล้วก็ เปิดประตูออกไปเลยงอนกันก็ปิดเบอร์มือถือบล็อกเลยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแบบนี้ใจร้อนในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆหยุมหยิมอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะทีนี้เรามาฟังไพ่บอกนะคะว่าชาวราศีมังกรนะคะคุณควรทำอย่างไรอันนี้ไพ่จะบอกแนวทางการให้ความรักของคุณรอดในเดือน5พฤษภาและผ่านไปได้ด้วยดีคือสิ่งหนึ่งคือ อยากคือคิดถึงใจเขาคิดถึงใจเราแบบนี้แค่นั้นเองไพ่ใบที่2นะคะยังไงคู่คุณมันตัดกันไม่ขาดหรอกต่อให้ทะเลาะกันก็ยังคิดถึงกันยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะไพ่ใบที่3เนี่ยร่วมทุนกันทำอะไรกันน่ะถ้าตัดปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันได้คุณสองคนเป็นคู่ที่ทำอะไรร่วมกันแล้วมันดี เห็นไหมไพ่บอกแล้วทำอะไรร่วมกันแล้วมันดีแต่ คู่เนี้ยพอจะทำอะไรร่วมกันทัศนคติแม่งจะเริ่มมาต่างกันแล้วเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ส่วนเรื่องความรักไม่น่าจะมีปัญหาอะไรระวังการมีปากเสียงเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันก็พอนะคะส่วนใครจะปันใจนอกใจไม่ค่อยเด่นนักนะคะไม่ค่อยเด่นแต่ถ้าคุณเป็นราศีมังกรแล้วแฟนคุณเป็นราศีสิงห์โอกาสที่ชาวราศีสิงห์จะนอกใจคุณไม่เขาเรียกไม่นอกใจหรอกหมดรักในตัวคุณน่ะเพราะว่าอาจจะเจอคนอื่นที่ดีกว่าหรือมองว่าคบกับคุณไปแล้วอาจจะมีปัญหาอันเนี้ยอาจจะใช่น่าจะเป็นถ้าคู่ของคุณเป็นชาวราศีสิงห์นะคะก็อาจจะอยากจะเลิกกับคุณก็ได้ แค่เป็นแค่ราศีสิงห์นะคะเท่าที่สังเกตและมองเห็นนะคะ อ่ะไปต่อนะคะ ไปต่อที่ชาวราศีกลุ่มธาตุดินราศีที่2นะคะ คือราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภเปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของคุณและแฟนของคุณ ดังนั้นคลิปนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เป็นการดูดวงแบบองค์รวมนะคะ เป็นแนวทางค่ะ สิ่งดีๆรับไป สิ่งไหนที่ไพ่เตือนว่าให้ระวังก็ระวังแต่ไม่ใช่ถึงขั้นระแวงหรือว่าคิดมากนะคะชาวราศีพฤษภขาดวงของคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในกลุ่มมิติหญิงรักหญิงประจำเดือน 5 พฤษภา เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างโลเลหน่อยสำหรับชาวราศีมังกร ค่อนข้างจะมีเสน่ห์หรือว่าเจ้าชู้ หรือว่าแอบถูกชะตาต้องใจคนหลายๆคน เขาเรียกว่าคุณเป็นฝ่ายอาจจะไปจีบเขาก็ได้นะคะ และพอไปจีบแล้วเขาเรียกว่าจับปลาสองมือมีโอกาสเป็นได้กับชาวราศีมังกรด้วย ต้องระมัดระวังนิสัยส่วนตัวของตัวเองมากๆนะคะ เพราะว่าอะไรความรักดีๆอยู่แล้ว อย่าทำให้มันขุ่นมัว อย่าทำให้มีปัญหานะ เพราะถ้าคุณทำแล้วถ้าเกิดความรักของคุณน่ะถูกจับได้หรือแฟนของคุณรู้ความซื่อสัตย์นะคะ ความไว้ใจจะหายไปเกินครึ่งนะคะ คือไม่มีความไว้ใจเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่บอกได้เลยดวงคุณมีโอกาสที่จะไปตกหลุมรักคนอื่น มีโอกาสที่จะไปคุยกับคนอื่น คือมีแฟนแล้วแต่ก็คุยกับคนอื่น อันนี้แหละราศีเอ้ยราศีพฤษภต้องดูตัวเองด้วยนะคะ ช่วย ดูแลจิตใจของตัวเองนิดนึงนะคะ อย่าให้เผลอไผนะคะ บอกไว้ก่อน ถามว่าความลับมีในโลกไหมไม่มีหรอกรักสามเศร้าเราสามคนไพ่ Three of Swords เกิดขึ้นแบบนี้ มีโอกาสเป็นรักสามเศร้า คุยไปทั่วแหละ คิดว่าไม่จริงจัง สุดท้ายจริงจัง รู้สึกผูกพันกับคนที่แอบคุย อันนี้ต้องระมัดระวังกับชาวราศีพฤษภมากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภค่อนข้างจะเจ้าชู้มากๆเลยในช่วงของเดือนนี้นะคะ อยากไปไหนมาไหนทำอะไรไม่บอกแฟนนะคะ ไม่บอกแฟนเป็นคู่ของเรา เสร็จแล้วพอแฟนรู้แฟนงอนก็กลับมาขอโทษขอโพยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วถามว่าถ้ามีเกณฑ์ทะเลาะกันชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเลือกใครบอกตรงๆนะคะ ต่อให้รักบ้านเล็กบ้านน้อย คนที่คุณแอบคุย แต่สุดท้ายคุณก็จะเลือกแฟนคุณ แต่คุณจะทำให้แฟนคุณเสียศรัทธา ขาดความเชื่อมั่นในตัวคุณทำไม อันนี้เตือนไว้ก่อน เพราะว่าชาวราศีพฤษภมีโอกาสเผลอไผลในเรื่องของการคุยกับคนนั้นคนนี้ กดว้าวกดหัวใจ แอบคุยทางไลน์นู่นนี่นั่นตลอดเวลาเลยนะคะ พอทำเป็นแบบนี้เรื่อยๆ รับรองความลับแตกแน่นอน แฟนคุณไม่ใช่คนโง่ แฟนคุณฉลาดแน่นอนค่ะ มีโอกาสจับได้ด้วย และความศรัทธาก็เสื่อมคลาย ความเชื่อมั่นเสื่อมคลาย สุดท้ายคุณก็ต้องมาง้อเขาอยู่ดีนะคะ เขาก็ให้อภัยคุณแหละบอกได้เลยนะคะ ทีนี้ถามว่าจะมีโอกาสไม่ให้อภัยคุณไหมถ้าคุณเป็นรักสามเศร้าอยู่ในเวลานี้ของชาวราศีพฤษภ มีโอกาสให้อภัยค่ะ เขาให้อภัยคุณเพราะเขายังรักคุณอยู่ แต่ว่า เขาก็รู้สึกไม่ไว้ใจคุณแล้ว เพราะตัวคุณเน่ะเริ่มที่จะไม่น่ารักแล้ว เริ่มมีความเจ้าชู้แล้ว เขาจะไม่ไว้ใจคุณนั่นแหละค่ะ แต่ถึงขั้นเลิกกันไหมไม่มีนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยคุณน่ะชาวราศีพฤษภคุณก็รู้ทั้งรู้นะว่าถ้าทำแบบนี้แฟนไม่ชอบแต่คุณก็อยากทำนะเขาเรียกเผลอใจนะ คุยไปคุยมาไม่คิดจริงจังสุดท้ายจริงจังนะคุณอะใจอ่อนนะบอกเอาไว้ก่อนนะคะอ่ะเรามาดูสิ่งที่ไพ่เตือนกันบ้างไพ่จะเตือนชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะเลยว่าคุณควรทำตัวยังไงให้เดือน5พฤษภาเนี้ยชาวราศีพฤษภผ่านไปได้ด้วยดีเรื่องของความรักแน่ อยู่กับแฟนนี่แหละดีแล้วทีนี้ชาวราศีพฤษภไพ่เหมือนเตือนว่าถ้าคุณเจ้าชู้แฟนคุณก็หึงคุณ และคุณก็มีโอกาสเจอเขาเรียกว่าดวงที่มันสวิตช์กันก็คือแฟนคุณอาจจะเจ้าชู้และคุณก็หึงแฟนคุณจำเอาไว้นะคะคุณทำได้เขาทำได้นะ จำเอาไว้นะคะเขาจะยื่นแบบนี้เลยถ้าเธอเจ้าชู้ฉันก็เจ้าชู้ได้นะคะ3เหรียญ3ดาบโอ้โห3เหรียญ3ดาบนั่นหมายความว่า แฟนอะความว่ารักนะมันมีกันแค่2คนนะคะคุณขาถ้าคุณเอามาเป็นเลขคี่แบบเนี้ย คุณก็ต้องเลือกนะคะ สุดท้ายคุณก็เลือกแฟนคุณเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มันทำให้แฟนต้องเสียน้ำตานะจ๊ะอ่ะไปต่อค่ะใบสุดท้ายทุกอย่างเป็นสัจธรรมค่ะขอให้คุณเข้าใจบาปบุญคุณโทษ มาแล้วนะคะขึ้นเมรุเผาศพเลยนะคะนั่นหมายความว่าแฟนคุณจับได้แน่นอนความลับไม่มีในโลกแล้วแฟนคุณจะไม่เหมือนเดิมแต่แฟนคุณให้อภัยแต่ไม่เหมือนเดิมกับคุณคุณจะเสี่ยงแบบนั้นไหม The Fool โง่ค่ะที่จะเลือกคุยกับคนนั้นคนนี้หลายๆคนในขณะที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน The Fool นี่คือว่าโง่สี่ถ้วยมีความสุขมีความสบายใจคือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีเสน่ห์แต่จริงๆแล้วสุดท้ายแฟนคุณจะหมดศรัทธาในตัวคุณเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังจะถึงขั้นเลิกกันไหมมีโอกาสค่ะแต่ก็กลับมาคืนดีกันนะคะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะไป เราไปต่อที่ราศีสุดท้ายกันนะคะในกลุ่มธาตุดินนะคะคือชาวราศีกันนั่นเองอ่ะเก็บไพ่ต่อค่ะชาวราศีกันฟังหมอวาดนะคะเปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ระบุตัวตนไม่ได้ใช้วันเกิดวันเดือนปีเกิดคุณกับคู่ของคุณถ้าอยากรู้ต้องทักดูดวงส่วนตัวนะคะมาพอเป็นแนวทางพอเป็นภาพรวมเท่านั้นประจำเดือน5พฤษภาในมิติความสัมพันธ์หญิงรักหญิงของชาวราศีกันนะคะชาวราศีกันความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีมีงอนมีง้อ ลิ้นกับฟันค่ะพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่มีงอนมีง้อกันมี เอาแต่ใจตัวเองเป็นเรื่องปกติค่ะรู้ทั้งรู้ว่าเป็นเรื่องไร้สาระแต่ก็อยากงอนกันที่รักตัวเองอยากกินอะไรอะไรก็ได้อ่ะเอ่ยขึ้นมาเป็นผัดไทยไม่เอาอ่ะผัดไทยเบื่อแล้ว เอ่ยขึ้นมาเป็นส้มตำโอ้โหเบื่อส้มตำและเจ้าตรงนี้ไม่อร่อยอ้าวแล้วถูกลมสรุปว่าคำว่าอะไรก็ได้ไม่มีจริงในโลกใบนี้เนี่ยค่ะจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆแบบเนี้ยในกลุ่มของคู่รักชาวราศีกันแม้กระทั่งชาวราศีกันเองก็หยุมหยิมหยุมหยิมคิดอะไรเลอะเทอะอย่างเงี้ยค่ะในช่วงของความรักนะคะ มันก็กลายเป็นงอนกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแค่นั้นเองนะคะแต่ถามว่าชาวราศีกันเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางไหนจริงๆแล้วก็ผ่านไปได้เรื่อยๆนะคะการคุยกันเนี่ยชาวราศีกันบางเกณฑ์บางดวงชะตาบางวาสนาจะมีเกณฑ์ติดต่อกันออนไลน์มากขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีกันคุณจะติดต่อออนไลน์มากขึ้นถ้าคุณจะทะเลาะก็ทะเลาะด้วยความเข้าใจผิดในการพิมพ์และการสื่อสารโดยที่เราไม่ได้คุยกันด้วยเสียงอันนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะชาวราศีกันนะคะกับคู่ของคุณนะคะจะมีเรื่องของการชวนกันไปกินนู่นกินนี่หรือว่าโทรสั่งนู่นสั่งนี่มากินมากกว่ามีความสุขแบบนั้นนะคะมีเกณฑ์มาพบเจอกันมีเกณฑ์ใช้จ่ายหนักในเรื่องของการซื้อเสื้อผ้าหรือว่าซื้อเครื่องน้ำหอมซื้อครีมอันนี้ชาวราศีกันจะดูแลทนุถนอมมีเกณฑ์เซอร์ไพรส์กันด้วยเรื่องเครื่องหอมต่างๆด้วยนะคะทีนี้ในกลุ่มของชาวราศีกันนะคะมิติหญิงรักหญิงเนี่ยมันจะมีบางดวงชะตาบ่งบอกว่าคนรักเก่านะคะอาจจะตามกลับมาเพื่อจะพูดคุยกับตัวเราก็ได้นะคะกับคนราศีกันเองก็ได้หรือกับจะเป็นแฟนของคุณนะคะให้ไปเช็คราศีแฟนคุณด้วยนะคะกับคลิปของหมอวาดด้วยนะเพราะว่าชาวราศีกันมีเรื่องของความรักที่ตัดไม่ขาดมีความรักที่เป็นอดีตกลับมาเหมือนจะ return หรือกลับมาพูดคุยขอความเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันไม่ดีหรอกแต่สิ่งนี้จะเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัว กันอาจจะไม่รู้ ว่ามีคนรักเก่ามาคุยกับแฟนคุณนี่คือสภาวะเหตุการณ์ที่มีโอกาสเจอนะคะภาพเหตุการณ์เพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นกันและมีความเป็นราศีของดวงของคุณแต่เหตุการณ์นี้คุณจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าใครจะทำให้มันเกิดมันอยู่ตรงกลางระหว่างราศีดังนั้นนะคะคนรักเก่าอาจจะกลับมาทางราศีแฟนคุณหรือจะกลับมาทางคุณก็ได้แต่จะเป็นการปกปิดพูดคุยไม่ให้คนของเรารู้นะคะจะเป็นการแบบนี้มากกว่านะจะเป็นเรื่องของการแอบคุยมากกว่าแต่แฟนจับได้ไหมยังจับไม่ได้ค่ะคุณเพิ่งแอบคุยในเดือนของเดือน5พฤษภานั่นเองอาจจะเป็นคุณที่ติดต่อไปหรือเขาติดต่อคุณมานะคะจะเป็นเรื่องของคนรักเก่าที่ยังมีเยื่อใยกันค่ะทีนี้เรามาดูว่าไพ่อยากเตือนอะไรนะคะกับความสัมพันธ์ของความรักหญิงรักหญิงชาวราศีกันกลุ่มธาตุดินกันถ้าอยากให้ความรักผ่านไปด้วยดีต้องฟังคำเตือนของไพ่กองนี้เทียนแห่งปัญญานี้นะคะไพ่ใบแรกถ้าคุณเป็นอิสระจากความรักเก่าแล้วคุณบินไปข้างหน้าคุณไม่บินถอยหลังนกบินถอยหลังไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเลิกแล้วคุณอิสระแล้วคุณพบรักใหม่แล้วนั่นหมายความว่าคุณต้องซื่อสัตย์นะคะใบที่2ค่ะอย่าจับปลาสองมือนะคะอย่าจับปลาสองมืออย่าแอบคุยกับคนรักเก่าอย่าคิดว่าอย่าเอาเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกมาล้อเล่นนะคะคุยเฉยๆเป็นแค่เพื่อนแต่สุดท้ายคุณจะมีความผูกพันเกิดขึ้นเพราะมันคนเคยค้าม้าเคยขี่นะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ยื่นหมูยื่นแมวนั่นหมายความว่าคุณอาจจะเขาเรียกว่า ระวังแฟนคุณรู้นะคุณอาจจะอ๋อที่รักไม่มีอะไรแฟนคุณงอนแฟนคุณโกรธคุณก็อยากให้แฟนคุณหายโมโหอาชาบูสักหนึ่งเซตโทรสั่งซูชิสักหนึ่งเซตโทรสั่งอะไรแบบนี้นะคะอาจจะมีการปิดความผิดด้วยของเซอร์ไพรส์อย่างที่หมอวาดบอกไปในตอนแรกนะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าจับปลาสองมือชีวิตเดินไปข้างหน้าบินไปข้างหน้า นะคะ กับความรักที่เป็นปัจจุบันของคุณจะดีที่สุดนะ การ return หรือการกลับมาพูดคุยกับคนรักเก่าแม้กระทั่งในฐานะของความว่าเป็นเพื่อน มันไม่ใช่เพื่อน 100% มันมีของความรู้สึกผูกพันเข้ามาด้วย มันอาจจะเป็นปัญหาได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์อย่าเล่นกับความรู้สึกนะคะ แชร์มันออกไปค่ะ เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมติดตามดวงความรักหญิงรักหญิงชายรักชายของหมอวาดด้วย ใครมีความรักความสัมพันธ์แบบรูปมิติไหนก็ตามแชร์ให้เพื่อนเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย